สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่ช่องของนําพร ภัทราคือเก่านะคะหลังจากห่างหายไป สามสี่ วันนะคะด้วยว่าติดภารกิจนะคะเนาะต้องเดินทางไปโน่นนี่นั่นบ่อยไม่มีเวลาที่จะมาทำ คลิปนำเสนอ เอฟ ซี นะคะแต่นําพรก็ได้ทำ คลิปช็อตลง บ้างพอสมควรนะคะเพื่อเป็นการป้องกัน เอฟ ซี ลืมวันนี้นําพรก็ได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมนะคะวันนี้นำประมวลกฎหมายอาญามาฝากมาต้อน เอฟ ซี นะคะบางครั้งคนเราการพลั้งเผลอในการที่ อยากช่วยเหลือเครือญาติอยากช่วยเหลือคนที่ท่านรักคนที่ท่านใกล้ชิดโดยที่หารู้ไม่ว่านั่นคือท่านได้กระทำความผิดนะคะโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะความเข้าใจผิดๆของของคนที่ไม่รู้กฎหมายนะคะวันนี้นะคะนําพรก็ได้นำสาระน่ารู้ตัวนี้แหละนะคะเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญาไม่ว่าจะเป็นมาตราสองเก้าหนึ่งนะคะมาตราแปดสิบหกและก็มาตราหนึ่งแปดเก้ามาฝากมาต้อนนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เป็น เอฟ ซี ใหม่นะคะยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe เพิ่งจะแวะเข้ามาก็ขอความกรุณา เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แชร์ออกไปเยอะๆแชร์ออกไปให้คนที่ไม่รู้กฎหมายนะคะ ได้เข้าใจว่าบางครั้งความรักความห่วงใยในเครือญาติในคนที่ท่านรู้จักในคนที่ท่านสนิทสนม ท่านอาจจะหลงกระทำความผิด กฎหมายประมวลกฎหมายอาญาตามที่นําพรได้บอกกล่าวมานี้โดยไม่รู้ตัวโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้นะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะการกระทำความผิดนั้นเป็นเหตุอย่างไรเราเข้ามารับชมรับฟัง detail นะคะเรามาดูประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าหนึ่งนะคะผู้ใดก็ตามกระทำการโดยประมาทซึ่งการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จะต้อง ระวางโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทการกระทำการโดยประมาทอันเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นการขับรถชนผู้อื่นโดยไม่มีเจตนาแต่ท่านขับรถโดยประมาทหรือการที่ท่านนะคะตัดต้นไม้ลงมาและหักโค่นทับคนที่อยู่ ใกล้บริเวณท่านตัดต้นไม้ ถึงแก่ความตายไม่ว่าจะตายคาที่หรือไปตายที่โรงพยาบาลนั่นก็ผู้ที่ตัดต้นไม้ก็เข้าข่ายกระทำการโดยประมาทนะคะ ซึ่งพฤติกรรมต่างๆนั้นก็เข้าข่ายการกระทำความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าหนึ่งนะคะทีนี้นะคะหลังจากพฤติกรรมที่นําพรได้กล่าวมาเบื้องต้นแล้วนะคะการกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนั้น สำหรับนะคะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือในบรรดาคนใกล้ชิดหรือเครือญาติหากให้การปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเพื่อเป็นการที่แบบว่าช่วยเหลือไม่ให้ผู้กระทำความผิดนั้นนะคะจะต้องได้รับโทษจากการกระทำอันเป็นการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยความรักความห่วงใยปกปิดนะคะไม่แจ้งทางการไม่บอก เจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาชันสูตรพลิกศพให้มาตรวจสถานที่เกิดเหตุว่าการกระทำการยังไงนะคะเป็นการปกปิดช่วยเหลือกันเพื่อว่าไม่ให้ผู้นั้นจะต้อง ได้รับโทษนะคะ เอฟ ซี จ๋า ซึ่งการให้ความช่วยเหลือนี้นะคะ มันจะเข้าข่ายการกระทำความผิดนะคะ โดยไม่รู้ตัวผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราอะไรมาตราแปดสิบหกนะคะผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการช่วยเหลือ ให้ความสะดวกในการ ที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อนหรือในขณะกระทำความผิดแม้ผู้กระทำความผิดนั้น จะมิได้รู้ถึงการให้การช่วยเหลือนั้นก็ตามนะคะผู้นั้นถือว่าผู้ช่วยเหลือนั้นถือว่า เป็นผู้ให้การสนับสนุนการกระทำความผิดจะต้องได้รับโทษสองในสามของฐานความผิดนั้นนะคะ เอฟ ซี นี่เขาเรียกว่าผู้ให้การสนับสนุนนะคะจะต้องรับโทษสองในสามกับความผิดที่ผู้กระทำความผิดนั้นได้กระทำลงไปนะคะไม่ใช่ว่าช่วยเฉยๆนะคะ เอฟ ซี หรือนะคะให้การช่วยเหลืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดเก้านะคะ เอฟ ซี จ๋าผู้ใด ช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด หรือเป็นผู้ต้องหาว่าการกระทำความผิดนั้นมิใช่การกระทำความผิดละหุโทษเพื่อมิให้ต้องโทษ โดยการให้ที่พำนักหรือโดยการปิดบังซ่อนเร้นหรือด้วยประการใดๆก็ตามเพื่อมิให้ถูกจับกุมดำเนินคดี ผู้ให้การสนับสนุนนั้นผู้ให้การช่วยเหลือนั้นนะคะช่วยเหลือผู้กระทำความผิดนั้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดเก้า จะต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรืออาจจะ ต้องโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะนี่นะคะที่นภรหยิบยกมาบอกเล่าให้กับ เอฟ ซี นะคะบางครั้งพี่น้องที่รักกันห่วงใยกันนะคะเจอญาติพี่น้องตัวเองกระทำความผิดก็ช่วยกันปิดบังซ่อนเร้นไม่แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายที่ได้บัญญัติไว้เพื่อให้กฎหมายออกมาเพื่ออะไรเพื่อให้สังคมเกิดความสงบสุขนะคะไม่ให้มีการเอารัดเอาเปรียบหรือ ไม่ให้มีการละเมิดซึ่งกันและกัน ดังนั้นทุกๆสังคมยิ่งสังคมใหญ่ขึ้น กรอบกฎหมายเขาจึงออกมาเพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ของมนุษย์ หรือเพื่อให้สังคมอยู่อย่างสงบสุข ดังนั้นความรักความห่วงใยสำหรับคนที่เป็นญาติพี่น้องคนที่เป็นคนรู้จักสนิทสนมคนคุ้นเคยกัน ถ้ากระทำความผิดนะคะ เครือญาติให้การช่วยเหลือกัน ให้การสนับสนุนปิดบังซ่อนเร้นการกระทำความผิด ซึ่งการกระทำความผิดนั้นเป็นการกระทำการที่แบบว่าเป็นอาญาแผ่นดิน หรือเป็นอัตราโทษที่หนัก คุณให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณก็จะเข้าข่ายนะคะ ตัวการให้การสนับสนุน หรือผู้ให้การช่วยเหลือผู้กระทำความผิด หรือผู้ต้องหานั้นนะคะ การช่วยเหลือผู้กระทำความผิด หรือผู้ต้องหานั้น ไม่ใช่อัตราโทษอาญาที่เป็นละโทษละหุโทษ แต่เป็นโทษสถานโทษหนัก ซึ่งมีโทษจำคุกนะคะ ไม่เกิน สิบ ปี อัตราโทษไม่เกิน สองแสน บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นอัตราโทษที่สูงสุดที่หนักพอสมควรไม่ใช่โทษละหุโทษนะคะ ผู้ให้การช่วยเหลือนั้นก็ถือว่าเข้าข่ายเป็นตัวการสนับสนุนนะคะ หรือผู้ให้การช่วยเหลือจะต้องได้รับโทษในฐานะฐานที่แบบว่าความผิดในประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบหก นะคะ จะต้องรับโทษ สองในสาม ของการกระทำความผิดนั้นนะคะ ของผู้กระทำความผิดในอัตราโทษนั้น หรือ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดเก้า นะคะ เอฟ ซี จ๋าการให้การช่วยเหลือผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหานะคะ ไม่ให้ต้องโทษด้วยพฤติกรรมใดๆก็ตามที่ท่านให้การช่วยเหลือเขา เพื่อให้เขาไม่ต้องมาถูกจับกุม เพื่อไม่ให้ผู้กระทำความผิดนั้น ถูกจับกุมไปดำเนินคดี ผู้ให้การช่วยเหลือนั้นจะต้องต้องโทษระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรืออาจจะต้องโทษทั้งจำทั้งปรับ นี่ก็คือ ข้อกฎหมายที่นําพรได้มาบอกกล่าวให้กับ เอฟ ซี สำหรับผู้ที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนผู้กระทำความผิดว่ามีกฎหมายตัวใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เอฟ ซี จ๋าในการกระทำความผิดของท่านโดยรู้เท่าไม่ถึงการ หรือโดยไม่รู้ตัว หรือโดยเจตนา แต่เพราะความห่วงใยยังไงคนที่ตายก็ตายไปแล้ว ท่านอย่าลืมนะว่าตายไปเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายในสังคมเดียวกันนะคะนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่นําพรได้นำมาบอกมากล่าว เอฟ ซี ผู้รักทุกท่าน ถ้าหาก เอฟ ซี คิดว่าเกิดประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับนําพร ภัทรานะคะ ที่จะได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมนะคะ เอฟ ซี จ๋าเพื่อเป็นการ ประดับความรู้ให้ เอฟ ซี ของนําพร ภัทราที่เข้ามาดูช่องเล็กๆเนี้ยได้เกิดความรู้นะคะ ได้ประเทืองปัญญาการที่จะทำอะไรขอให้ท่านใช้สติในการยั้งคิด ไตร่ตรองให้ดี เดี๋ยวความรักความปรารถนาดีความห่วงใยนั้นจะกลายเป็นการกระทำความผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ หรืออาจจะโดยที่ท่านรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ท่านอาจจะไม่เข้าใจถึงตัวบทกฎหมายว่าท่านจะต้องได้รับอัตราโทษนั้นเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะ นี่แหละก็คือสาระน่ารู้สำหรับ อี พี นี้นภรก็ขออำลา เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกัน อี พี หน้านะคะ เอฟ ซี จ๋านภรก็จะได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน คือเก่าคือเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคนยินดีมีแห้งแข็งแรงกันสุขุสุขคนกันนะคะ